ครับนี่ก็จะเป็นพวก พัดลมแอร์นะครับพัดลมแอร์รถยนต์นะครับเขาเอามาดัดแปลงนะ ก็เห็นว่าเอามาใช้งานอย่างอื่นได้ด้วยนะครับนี่ มาเป็นพัดลมระบายนะครับ นี่ มันเป็นพัดลมแอร์ที่อยู่หน้ารถนะ ครับร้านนี้ผมเคยมารีวิวนะครับท่านผู้ชมก็ ถือว่าเป็นการใช้งานได้นะครับ แบบ เอามาทำเป็นพัดลมดูดเนี่ย โอ้มีความเย็นนะครับดูดแรงมากเลยเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้เย็นเลย โอ้ โหนี่กำลังประกอบเลยครับ <laughs> โอ้โหอันนี้บอกท่านผู้ชมหน่อยว่าเป็นพัดลมตรงไหนของรถ
พัดลมหม้อน้ำครับผม
พัดลมหม้อน้ำนะ
ครับผม
เผื่อลูกเผื่อ FC ใหม่ๆมาดูนะครับเป็นพัดลมหม้อน้ำ
ลมหม้อ
เราเอาไปดัดแปลงทำเป็นพัดลมดูดหรือว่าอะไรครับ
ก็แล้วแต่ลูกค้าครับบางคนก็ไปทำพัดลม
อ๋อ
ใช้กับพวกแผ่นโซลาร์เซลล์ได้
อ๋อคือไม่ใช่ว่าอันนี้คือเอามาจากรถยนต์แล้วก็มาดัดแปลงไปทำเป็นอย่างอื่นได้ใช่ไหม
ใช่ครับเอาไปทำที่ดูดควันได้ครับไปทำพัดลม
พัดลมดูดควันดูดอากาศระบายลมอะไรอย่างนี้นะ
ดูดอากาศได้ อ่า ใช่ครับผม
มันก็แรงดีนะครับนะ อันนี้ต้องผ่านหม้อแปลงไหมหรือว่ายังไง
ถ้าใช้กับไฟบ้านต้องใช้หม้อแปลงครับใช้ switching
อ๋อนะครับอันนี้หนีบจากแบตเตอรี่เลยใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่ครับ
อันนี้นะครับก็เป็นการ ดัดแปลงนะครับนี่ ตอนแรกผมเห็นนะผมคิดว่าเขาขายเป็นอะไรอย่างอื่นนะครับ คือมันเอาไปดัดแปลงทำเป็นพัดลมระบายอากาศนะครับ มันก็แรงดีอยู่นะท่านผู้ชมนี่ดูดิ อาจจะมีผ่านหม้อแปลงด้วยนะครับก็ ติดต่อสอบถามนะครับมาซื้อที่ร้านนี้ได้ดูคลิปเก่าๆผมก็ได้นะครับเพราะว่าผมก็มา รีวิวร้านนี้อยู่นะ ครับผมขึ้นเบอร์โทรไว้ด้วยนะแต่ตอนนี้รู้สึกจะจำไม่ค่อยได้แล้ว นะครับบางร้านก็ไม่ได้ถามเบอร์โทรนะครับท่านผู้ชมก็ อยากให้ท่านผู้ชมมาเดินเองนะครับเผื่อจะได้เจออะไรดีๆนะครับ อุปกรณ์การเกษตรนะครับ จอบเสียมมีดนะครับ รถนะครับ จักรยานนะ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะครับ นี่ เป็นพวก อันนี้มันเป็นแหนบอะไรวะ อุปกรณ์ เป็นเครื่องตัดหญ้านะครับ อะไรรถ มอเตอร์ไซค์อะไรช่างนะครับ ปีรถปีแอมต่างๆก็มีนะ เนี่ยครับ เครื่องปั่นน้ำแข็งก็มีนะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นพวกอะไรต่างๆนะครับ สนใจเครื่องมือช่างนะครับ แล้วก็เป็นพวกอะไรช่างต่างๆนะครีมล็อก นี่โอ้โหครีมล็อก
พี่ถ่ายรูปเท่าไหร่เนี่ย
เป็นมอเตอร์
ว่าได้นะ
<laughs>
ก็น่าจะได้เข้ารูเนี่ยนะ ได้ป่ะ
ตัวขันไม่แรงตัวเนี้ย
มันเข้ารูนี่ป่ะ อย่างงี้ไหม
เป็นมอเตอร์ต่างๆนะครับ
นี่มันเหลี่ยมอ่ะอันนี้มันเหลี่ยมอ่ะผมพอมันติดเข้าไม่ได้
รู
มันเหล็กมันเหลี่ยมอย่างนี้ไง
นะครับ
มันไม่คมอย่างนี้
นี่
รูที่มันบอก
สนใจ อะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นะครับอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับแล้วก็พวก เครื่องมือช่างนะครับอันที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่จะเป็นพวกเครื่องมือช่างประเภท เครื่องมือของญี่ปุ่นนะครับ นี่ เป็นมือสองเครื่องมือของญี่ปุ่นนะเท่าที่ผมรู้นะ เนี่ยนะครับ มีคนบอกว่า เครื่องมือ อุปกรณ์ช่างของญี่ปุ่นนี่ มันมีความทนนะครับเหล็กมันจะดีมากนะ มีหลายคนซื้อไปบอกว่าเหล็กดีมากนี่คืออาจจะมีสนิมอะไรเราก็ไปทำความสะอาดเอานะครับ เนี่ย มีพวกครีมล็อก ไขควงแล้วก็ประแจต่างๆนะครับ เนี่ย มา ความคมของเหล็กเขานี่คือคุณภาพเลยนะ อันนี้ไม่ใช่อวยนะครับจริงครับ มีหลายท่านก็บอกว่า เครื่องมือช่างที่มาจากญี่ปุ่นเนี่ยครับ แนวญี่ปุ่นนี่เหล็กเขาดีมากเลย นี่พวกบล็อก ในการไขน็อตต่างๆ ครีมตัดค้อนต่างๆนะครับเป็นแนวญี่ปุ่นนะเนี่ย คือพูดง่ายๆอันนี้เขาอาจจะตากฝนผมเคยมาถ่ายครั้งหนึ่งตอนฝนตกนะครับคือเขาปล่อยให้ตากฝนไปเลยนะคือเขาไม่ค่อยเก็บครับ แล้วมันก็เลยเป็นสนิมประมาณนี้นะท่านผู้ชม เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปไปหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรช่างประเภท เครื่องมือช่างของญี่ปุ่นนะครับ ก็เยอะนะครับนี่ส่วนนี้ เป็นส่วนที่อยู่ ท้ายๆของ ตลาดคุณาวันนะครับ นี่ พ่อค้าแม่ค้าก็ยังไม่ค่อยตั้งเท่าไหร่นะครับนะ เดี๋ยวผมจะเดินย้อนอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวเดินมาด้านหลังก่อนนะครับท่านผู้ชมอันนี้มันก็จะมีซอยออกมา ทะลุมาด้านหลังนะครับจริงแล้วแน่นหนาแน่นมากเลย ตลาดนี้ก็จะหนาแน่นมากนะครับแต่ว่า พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มมาตั้งตอนเย็นๆหน่อยก็มีเพราะกลัวฝนนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ประมาณ 4 โมงนะผมบอกเวลาผิดไปนะท่านผู้ชมตอนนี้4 โมงนะ ไม่ถึง5 โมงนะครับบอกผิด เนี่ยครับยางรถยนต์ อะไหล่รถยนต์นะครับ อันนี้ริมนี้จะเป็นริม ท้ายๆนะครับก็จะเป็น อยู่ขอบตรงทางอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมต้องถ่ายคลิปสั้น <laughs> พ่อค้านั่งเกิน ยางรถยนต์นะรู้สึกจะใหม่ สี่เส้น1,400 14,000เลยครับ 1,400เครื่องมือช่างนะบรรจุภัณฑ์มันพังนะครับนี่ ผมก็มาขายอาจจะขายถูกหน่อยนะพวกโซ่พวกน็อตต่างๆนะครับ วันนี้ก็มาไกลนะครับผมตลาดคุณาวันนะครับกำแพงแสน ก็มี ตลาดนัดแนวคลองถมแบบนี้นะ ก็ มีหลายวันอยู่นะแต่ว่าแนะนำให้มาวันอาทิตย์แล้วกันนะครับอยากได้ เครื่องมือช่างหรือว่าเป็นพวก ปั๊มน้ำนะครับมีดนี่โอ้โห นี่มีดสวยเลย มีพร้อมฝักด้วยนะ
ทหารเก่าโดนจับไพ่กี่รอบแล้ว
นี่นะครับก็ <coughs> แนะนำสำหรับท่านที่อยู่ทาง นครปฐมทางกำแพงแสนนะครับมาเดินตลาดนี้นะผมยังไม่เคย ไปเดินตลาดอื่นเท่าไหร่นะครับตลาดนี้มาบ่อยนะ ก็เว้นช่วงบ้างเพราะว่าต้องออกต่างจังหวัดนะครับมาไกลพอสมควรนะผมมาจากในเขตกรุงเทพนะครับ นี่มี ซิงค์ล้างมือซิงค์ล้างจาน แบตเตอรี่นะครับ สวิตชิ่งพัดลมดูด กิ๊บต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก เครื่องมือช่างนะ พวกคีมล็อกพวกตัวล็อกต่างๆนะสว่านเจาะ มอเตอร์นะครับ มือสองนะครับอุปกรณ์ช่างนะโอ้โหก็ไม่ลองจากไอ้ตลาด ไอ้ ของตลาด กลางบางแก้วนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปนิดนึงนะครับ แดดร้อนมากนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้รู้สึกจะเป็นของใหม่นะ มันก็จะมีของใหม่ประเภทที่ว่า เป็นสินค้าที่มันค้างสต็อกนานๆนะครับ บรรจุภัณฑ์เก่าบ้างบรรจุภัณฑ์ฉีกขาดบ้างนะ เขาก็มาขายเป็นสินค้ามือสองที่ราคาไม่แพงนะครับ เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นพวกรีโมทต่างๆนะ นี่ถ้าเป็นพวกอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเป็นของ ญี่ปุ่นนะผมว่านะครับเนี่ย เครื่องมือช่างต่างๆแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกแฉลงพวกค้อนพวกไดโว่ พวกค้อนต่างๆเนี่ยสนิมก็มีนะ นี่นะครับครีมต่างๆนะโอ้วันนี้นะครับอากาศดีมากใส่ฝนจะไม่ตกนะครับท่านผู้ชม
พอดีเลยจะอัดคลิปให้ลูกค้าด้วยเดี๋ยวไปเอาป้ายชื่อ
โอ้ โน่นนะครับฝั่งโน้นเขาลื้ออะไรกันนะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณ บรรจุภัณฑ์มันเก่านะครับเป็นโกดังญี่ปุ่นที่เขาเหมามาแล้วก็ คนก็จะมารุมกันแบบนี้นะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ คึกคักน่าดูเลยนะครับใครเลือกดูอยากได้แบบไหนนะ ผมว่าน่าจะเป็นโกดังญี่ปุ่นนะครับ เนี่ย มีครบเลยนะครับ มีทั้งเครื่องเสียงกระเป๋านะครับ ถ้วยจานต่างๆนะ ถ้าลุมกันเต็มเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นความสุขของคนที่อยากได้ของราคาไม่แพงนะครับนะ ตลาดคุณาวันนะครับท่านผู้ชมนี่ เลือกกันไปนะครับของใช้ต่างๆนะ มีทั้งเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้ามือสองนะครับอันนี้ผมว่าผมเดานะ เป็นโกดังญี่ปุ่นนะครับโกดังญี่ปุ่นประเภทนี้คือเขาเหมาเป็นกิโลมาเลยนะ แล้วก็จะมาขายตามตลาดนัดแบบนี้นะ เพราะว่าผมเคยไปตามโกดังญี่ปุ่นแล้วเขาจะมีเหมาแบบ คือเหมาไปหมดเนี่ยเท่าไหร่แล้วก็ไปขายเป็นแพ็คจำแนกออกมานะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะเดี๋ยวเดิน ล็อกที่สองแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูรอบนี้ ผมยังไม่เดินรอบสองนะ อันนี้เดินออกมารอบนอกนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเดินรอบในอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเพลงที่ตลาดเขาเปิดเดี๋ยวผมจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะท่านผู้ชม บางทีเปิดเพลงก็ดังลั่นจนพูดไม่รู้เรื่องก็มีนะ ตลาดคุณาวันนะครับ ตลาดคุณาวรรณกำแพงแสนนครปฐมนะครับ โอ้ มีเครื่องสูบ เครื่องรถไถด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นลำโพง DIY นะครับลำโพงบลูทูธ ลำโพงประเภทนี้ก็มีให้ซื้ออยู่นะครับ เป็น เหมือนลำโพง Marshall นะครับ เนี่ยครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งด้านหลังนะครับท่านผู้ชมก็ ส่วนมากจะเป็นอะไหล่ช่างซะมากกว่านะ เป็นเครื่องมือช่างนะครับ เป็นอะไรการเกษตรนะครับ เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปฝั่งนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ